เล็กจ๋า
ขอบคุณค่ะคุณยายแข็งแรงนะคะ
คุณนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ปลาร้าจะหยิบได้เลยจ้ามีน้ำดื่มด้วย ปลาร้าแม่อรชรนะคะได้บุญร่วมกันจ้ะหยิบกล้วยได้จ้ะ มีอย่างอื่นแต่ว่ายังออกไม่ทัน จ้ะมีแค่ยี่สิบโลนะคะสองร้อยสี่สิบขวด
ขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุสาธุ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
สาธุนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขนะยาย
ค่ะ
หมดยังหมดยังให้หนูหน่อยขอหนูว่า
อะไร
อ่าหนูหน่อยหนูหน่อย
ปลาร้า
หนูหน่อยเอาสีนี้ไป สีนี้มีอยู่ไม่กี่ขวด
เอาน้ำเลย
จ้ะอ่ะรับจากคุณยายเลยลูก อ่ะ
ขอบคุณครับ
ให้น้องเล็กมาเองนะที่รักจ๋าจ้ะจ้ะ สวัสดีค่ะ ปล่อยปล่อย
น้ำส้มไหม เสียงน้ำปลาร้าเหรอครับเนี่ย
จ้ะหนึ่งจ้ะคนละหนึ่ง
ปลาร้าค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะลูก
น้ำเปล่าก็มีค่ะ
รับจากคุณยายน้องเล็กจ๋ารับจากคุณยายลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ปลาร้าแม่อรชรนะคะ
ครับ
ของที่ยังไม่ได้ทำอีกกี่อย่างอ่ะ
หลายอย่าง
หลายอย่างแล้วนะ
ก็ทยอยขึ้นตาม ตามเวลา ออกไม่ทัน ให้ให้ ให้ดื่มน้ำส้มไปก่อน
หมดแล้วน้ำส้ม
ให้น้ำส้มจะหยิบกล้วยเลยลูก จ้ะ นึกว่ามีโรงทานนะเนี่ย
ไม่มีทางเลย
ทางทางคุณป้าทางคุณป้าทางคุณยาย
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ นึกว่ามีเพื่อน เอาไม่มีเพื่อนเลยนะ เพื่อนไม่มา สวัสดีค่ะ น้องเล็กจ๋าหยิบได้เลยลูกแจกคนละหนึ่งขวดนะคะ หนึ่งขวดลูกขอบคุณค่ะบอกคุณยาย
คนเดียวค่ะ ได้คนเดียว
แจกอะครับ
แจกค่ะ
นี่ให้ปลาร้าเหรอคะ
น้ำปลาร้าจะเอาอะไรน้ำกินเหรอ
หนึ่งค่ะลูกหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะหนึ่งเดียวจ้าลูกจ๋าหนึ่งเดียวนะ
ถ้าไม่เอาก็เอามาคืน
จ้าจ้าหนึ่งเดียวนะลูก
ขอบคุณครับ
จ้าปลาร้าแม่อรชรจ้าคนละหนึ่งขวดจ้า
เขาเขาคิดว่าน้ำดื่มนะ
น้ำน้ำเย็นหยิบได้จ้า น้ำเย็นในถังหยิบได้นะคะ
น้ำเย็นนะคะน้ำเย็น
ปลาร้าแม่อรชรจ้าหยิบได้จ้ะที่รักจ๋าหยิบได้ลูกคนละหนึ่ง
หยิบได้ค่ะน้ำเย็นหยิบได้ค่ะ
จ้ะมีมาแค่สองร้อยสี่สิบขวดนะคะ จ้ะยี่สิบโลจ้ะคนละหนึ่งนะคะ อะไรลูก
ขออีกขวดนึงค่ะเพราะว่าลุง
สาธุ
อ๋ออ๋อเอาไปให้ลุงลูก จ้ะคนละหนึ่งจ้ะที่รัก จ้ะ อ่ะให้ลุงใส่ถุงลูกน้องเล็กจ๋า อ่ะลุงที่เป่ากุยอ่ะใส่ถุงลูกอ่ะไปใส่ถุงทั้งหนูด้วยจ้ะ
ใส่ถุงให้ลุง
ให้หนูด้วย
น้ำเย็นก็หยิบได้นะคะแจกฟรีค่ะ
อืม อันหนึ่งอันน่ะ
สวัสดีค่ะน้องเล็กจ๋า
คุณลุงจะแย่งหนูเลี้ยว
อะไรนะ
ลุงจะแย่งหนูเลี้ยว
ถ้าแจกฟรีเหรอ
อ๋อเหรอหนูได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราซื้อไป
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะรับจากคุณแม่เลยค่ะคุณแม่คะไม่ต้องยุ่งกับน้ำให้ให้พี่พี่บุญมี น้องเล็กจ๋าพอดีของออก
กล้วยหมดเลยเหรอ
ของออกไม่ทันเลยลูก
ขออีกขวดได้ไหมกินได้หลายวันหน่อย
แจกคนละขวดค่ะจะได้คนอื่นจะได้ด้วย
ขอด่วน
พอแล้วครับ
แบ่งกันคนละขวดคนละขวด
พี่จ๋า ขอ
อุ้ยลูกขอโทษ
ขอให้เพื่อนตรวจได้ไหมคุณยาย
ได้คนละขวดค่ะ
อ่ะอ่ะไปพนักงานรอบเดียวนะจ๊ะที่รักจ๋า
จ้ะ จ้าขอขออีกขวดหนึ่งจ้ะ
เพราะว่าจะได้แบ่งกันทั่ว
จ้ะรอบ จ้ะรอบเดียวนะลูก
เอาไปตำส้มตำใช่ไหมคะคุณยาย
จ้ะ เอารอบเดียวนะลูกนะ
โชคดีจ้ะ
จ้ะสาธุ
ใส่มาลูก ได้แล้วแม่อ๋อ
จ้ะ น้ำเปล่าหยิบได้ลูก
นี่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เออใครใคร
อ่ะหนู ถือ
คนละขวดค่ะ
น้องเล็กคนละหนึ่งลูก บ้านละหนึ่งขวดนะ
ขอบคุณ
คนละหนึ่งขวด <laughs> สวัสดีค่ะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ อ่ะน้องเล็กหยิบเลยลูกอ่ะ น้องเล็กหยิบเลยลูก จ้ะขออภัยถุงหมด <laughs> แจกค่ะปลาร้าแม่อรชรจ้าที่รักแจกฟรีค่ะ น้ำดื่มก็หยิบได้นะคะ
เอากรรไกรมาไปตัดถุง
ตัดถุงน้ำแข็ง อ่ะ อะไรก็ได้ปิดไปก่อนกะละมังกะละมังปิดเลยกะละมังใหญ่ปิดเลย สวัสดีค่ะ ปิดเลยค่ะปิด เออเอาอะไรทับด้วย
หยิบได้เลยค่ะน้ำเย็นหยิบได้
สวัสดีค่ะ น้องเล็กจ๋า สวัสดีค่ะ อ๋อเออเออพอดีพ่อเหยียบต้นไม้เขาแบน <laughs> สวัสดีค่ะ น้ำปลาร้าแม่อรชรจ้ะ สี่แพ็คอะแม่ถูกถูกนะสี่แพ็ค สวัสดีค่ะหยิบได้ค่ะปลาร้าแม่อรชรแม่แจก
ให้หลวงพ่อช่วย
แม่แจกทางนี้แม่แจก
วิ่งเลยขอบพระคุณมาก
แม่แจก สวัสดีค่ะแม่แจกทางนี้ น้องเล็กจ๋าอ่ารับจากคุณยายได้เลยจ้า
น้ำปลาร้าค่ะแจกฟรีค่ะ
แจกฟรีค่ะ
ทำไม่ได้ซื้อ
ปลาร้าแม่อรชรจากกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ
ซื้อมาแจก ค่ะ ตำส้มตำค่ะ
แจกฟรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตำส้มตำค่ะ
ปลาร้าแม่อรชร
ขวดได้ท่านละขวดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอหนึ่งนะคะ
ตำส้มตำค่ะ
สวัสดีค่ะหยิบหยิบอ่ะ สวัสดีค่ะ เร็วรีบเตาเตามาหนึ่งไม่พอ
น้ำปลาร้าก็แจกฟรีค่ะ น้ำเย็นก็แจกฟรีค่ะ
เอาชาม
แจกฟรีเหรอคะ
แตงกวา
ค่ะ
เอาแตงกวามาขอ
ขอขวดนึงค่ะได้เลยค่ะ
แตงกวา
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แม่ก้มขนาดปะหัวทิ่ม <laughs> ย่อนน้ำพอดี หยิบได้ค่ะที่ร้านขายหยิบได้ละขวดจ้าปลาร้าแม่อรชรนะคะ หยิบได้ค่ะ
น้ำเย็นก็หยิบได้นะคะ
หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลยจ้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
จ้า หยิบได้ค่ะคนละหนึ่งจ้าเหลืออยู่อีกสองโหลสุดท้าย สวัสดีค่ะ ปลาร้าแม่อรชรหยิบได้จ้ะ คนละหนึ่งจ้ะที่รัก
น้ำปลาร้าค่ะ
ของแม่อรชรจ้ะ
ค่ะ
ขอหนึ่งนะจ๊ะที่รักจ๋าขอหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาไกลค่ะอาทิตย์ที่แล้วก็มากันเยอะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ หมดแล้วใช่ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งนั่งปิดไว้พอดี อันนั้นเติมน้ำได้นะมีอีกหน่อย
ไม่ได้ขายค่ะ
แจกฟรีค่ะเหลือโหลสุดท้ายนะคะเหลือสิบสองขวดสุดท้าย
แจกฟรีค่ะ มาท่านมีภาระแจกฟรีค่ะมาทำบุญค่ะ
แม่แม่ แม่แม่แม่ให้แม่แจก สวัสดี